รูปอะไรคะ น้องเซลชื่ออะไรคะ
เสียงเชียร์ยังกันหน่อย
อ่ะไปที่สุดเริ่มฝั่งก่อนค่ะเดี๋ยวกรรมการให้ค่ะไปที่สุดเริ่มฝั่งเอาฝั่งไหนคะ
เริ่มฝั่งมาแล้วตอนนี้ครับ
โอเค J I ค่ะ โอเคค่ะฝั่งไปซ้ายเนาะบอกกรรมการนะคะโอเคค่ะ
คุณเซฟแยกตามปาก ดูหน้าไม่พอใจ
โอเคค่ะ จัดแยกให้เรียบร้อยนะคะ พี่ยันมาพร้อมแล้วเรียงได้เลยเพราะฝั่งนั้นเขาจัดเสร็จแล้ว ขอเสียงเชียร์ให้กับ
มาเลย
พี่ยันมาหน่อยค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็ขอเสียงเชียร์ให้กับคุณมิโอด้วย
เย้
โอเคลูกที่หนึ่งเบลดและฟีดค่ะแดนบัสเตอร์เจอกับฟีนิกวี 3 2 1 พร้อมกันเตรียมตัว ready set 3
One ลงไป